รอลูกพี่ก่อน
ยังไงให้เราอ่ะ
รู้จักไหมนี่พี่กูแถวนี้เขาใหญ่สุด
ทำไมอ่ะ แล้วไงอ่ะนี่ถิ่นกูเว้ย
ที่มึงเหี้ยอะไร
โอ้ยไอ้สัตว์เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกพี่ เอาลงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เก่งแล้วเหรอ
ตัดกูอยากเป็นมานานแล้วลูกพี่เนี่ยกูอยากนั่งหลังรถ
โอ้ย
กูอยากเป็นมานานแล้วลูกพี่
นี่ถิ่นโว้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูอยากเป็นลูกพี่อยากนั่งหลังรถ เป็นเหี้ยอะไรมึงแอคนะเหรอ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยากเป็นลูกพี่เหรอ
ใช่กูอยากเป็นลูกพี่
เออหวัดดีลูกพี่เป็นลูกพี่เลยลูกพี่คนใหม่เว้ย
เอ อตอนนี้โอ้ไปไปไป
ไปกินเหล้ากินเหล้า
ไปไป